ครับตอนนี้เรามีวิธีแล้วนะครับ ใช้ค้อนมาเคาะนะครับ ให้น็อต มันมี การเคลื่อนที่ของรอยร้าวบ้างนะครับแล้วก็ได้แล้วครับครบแล้วครับครบแล้ว
นี่นอนเนอะ
ตัวนี้ตัวนี้วะ
สุดท้าย
ย้าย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 
ตัวนี้มั่ง ตัวนาพี่
หื
เอาดิ
ตัวเทิงนี่นะ
พี่ตัวนานี่
เอาดิบ่
ตัวนี้
อ่ะ
ตัวนี้
อืม
ตัวนี้อ่ะตัวนี้เอาเลยดิ
เอาดิ
ยัง
เมื่อกี้ลืมถ่ายทำเห็นไหมช่วงนี้ใช้สามคนครับ
อ่ะโอ้เอานะ
ออกมาแล้วครับ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่
เอานี่แน่
อืมเออ ให้เราเนาะ ไม่ได้ อืม
อ่าครับตัวสุดท้ายครับเป็นกรณีศึกษาครับ
อ่ะตึ้งตึ้ง ตึ้ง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 
ขออนุญาตนะครับถ่ายให้ดูครับนี่
ตึ้งตึ้งตึ้งไปก่อน
ดึงให้ตึงแล้วก็เคาะนะครับ
กระแทก
อืม
เล่นตื่นมีวัด
ดูตัวสุดท้าย ต้องเคาะก่อนครับเคาะก่อน
เริ่มแข็งมาแล้ว
เมื่อล่ะตามไปกินเลย
เอากันนะ
โอ้ย เคาะป๊อกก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 ๊อกแล้วก็หลุดนะครับตัวสุดท้าย
โอ้โหกี่ดิน
อ่าโอเคครับต่อไปก็จะ
อ่ะหอน
เอาน็อตออกแล้วก็
ขึ้นแรงแรงขึ้นไปแรง
ใส่ล้อสำรองกันบ่แล้วก็ไปป้าบ่โอเค
ไม่ได้ล้อสำรองแล้วเอาล้อแล้วไปเลยละ
อ๋อยกไปเลยแล้วก็ปาแล้วก็มา
อืม
โอเคจบ อี พี สาม